สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเวียงนะคะมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะเอามาให้เด็กๆทำการทดลอง วันนี้นะคะครูเวียงเตรียมแม่เหล็กนะคะ ทดลองเกี่ยวกับแรงของแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กก็มีอยู่เห็นไหมคะ มีหลายแบบหลายขนาดนะคะ มีทั้งอย่างแบนอย่างกลม ทีนี้เรารู้จักแม่เหล็กกันมาแล้ว เด็กๆเคยเล่นแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆมาดูนะคะว่าคุณครูเตรียมอุปกรณ์อะไรนะคะ คุณครูเตรียมไม้บรรทัดฟุตเหล็กนะคะ ช้อนนะคะ แล้วก็ยางลบ คลิป ก้อนหิน สี ไม้ กระดาษผ้านะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์กันแล้วนะคะ ก็ เรามาทำการทดลองกันดูนะคะว่าเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณครูทำการทดลอง สิ่งแรกที่คุณครูทดลองก็คือผ้านะคะ คุณครูลองเอาแม่เหล็กมาดูดนะคะ เด็กๆดูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ คุณครูวางไว้ด้านข้างคุณครูก่อนนะคะลูก อันต่อไปนะคะ คุณครูดูนะคะ ว่าคุณครูจะทำยังไง อ้าว นี่คลิป แม่เหล็กดูดคลิปเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูวางไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะลูก ต่อไปก้อนหินคุณครูลองเอาก้อนหินนะคะลูกเด็กๆดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นไหมไม่เลย คุณครูวางไว้นะคะลูก อันนี้พลาสติกเด็กๆดูนะว่า เหล็กดูดอะไร แล้วไม่ดูดอะไร เด็กๆสังเกตนะคะลูก อ้าวคุณครูเอาช้อนดูนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆเริ่มรู้หรือยังว่า แม่เหล็กเป็นยังไงคะ จะดูดอะไรคะลูก ดูดที่เป็นของที่เป็นโลหะใช่ไหมคะ เด็กๆคอยดูนะว่า คุณครูจะลองให้ทดลองให้เด็กๆดูให้ครบเลยนะคะลูก พลาสติกก็ไม่ดูดเห็นไหมคะ ไม้ก็ไม่ดูด กระดาษก็ไม่ดูดเห็นไหมคะ แล้วสีเทียนก็ไม่ดูดทีนี้ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เมื่อทำการทดลองแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองดูนะคะว่า ช่วยกันคิดว่าอุปกรณ์วัสดุอะไรที่แม่เหล็ก สามารถดูดได้นะคะ แล้วก็วัสดุอะไรที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะคะ คุณครูเรามาช่วยสรุปกันนะคะ จากการทดลองเด็กๆจะเห็นว่าสิ่งที่แม่เหล็กดูดได้จะเป็นจำพวกโลหะนะคะส่วนที่ดูดไม่ได้แม่เหล็กดูดไม่ได้ก็คือพวกกระดาษผ้าพลาสติกก้อนหินดินทรายนะคะเมื่อคุณครูทดลองเสร็จแล้วนะคะวันนี้ คุณครูได้แจกเห็นไหมคะอุปกรณ์นะคะใบงานนะคะ ให้กับเด็กๆไปนะคะเด็กๆทำการทดลองแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูให้แม่เหล็กไปนะคะเด็กๆทำการทดลองแล้วก็ทำใบงานนะคะส่งให้คุณครูถ่ายภาพนะคะ ตอบคำถามด้วยนะคะว่า อะไรที่แม่เหล็กดูดอะไรที่แม่เหล็กไม่ดูดนะคะวัสดุอะไรที่แม่เหล็กไม่ดูดแล้วก็นักเรียนใช้วัสดุอะไรมาทำการทดลองนะคะ วันนี้กิจกรรมการทดลองเรื่องแรงแม่เหล็กนะคะแรงของแม่เหล็กได้เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้านะคะลูกว่ากิจกรรมครั้งหน้าจะเป็นอะไรโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของคุณครูนะครับ